สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานหนูไปสำเพ็งมาทั้งหมดนี้เป็นของของสำเพ็ง
ใช
อ๋อ
่
แต่เมื่อวานนะตลกมากเลยอ่ะ ไม่ได้ดูป้ายร้านนะ กลับเดินเข้าร้านชวาเลย
อ๋อ
ไม่ได้ พอออกมา
ร้านชวานี่ร้านดังเหรอ
ใช่
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่แอนอธิบายนิดนึงคือเกดอะรบเร้าแม่แอนมากว่าแบบมาม่าต้องพาไปร้านชวาให้ได้นะแม่แอนก็แบบงงอึ้งร้านชวามันอยู่หนไหนเนี่ยก็เลยเดินไปเดินมาจะกลับ
อ๋อ
หนูอยาก
แล้วแหละแล้วเห็นแบบร้านหนึ่งขายแบบของน่ารักน่ารักขายสลามขายตัวแต่งอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยก็เลยเดินเข้าไปเสร็จแล้วก็เห็นแบบว่าป้ายชื่อร้านเล็กๆว่าร้านชวาร้านชวาแล้วก็เลยเดินออกมาแบบว่าข้างหน้าร้านเช็คดูอีกทีนึงว่าใช่ร้านชวาหรือเปล่าสรุปว่าใช่
อืม
ร้าน
ใช่ไหมเออนั่นแหละ
อืมอ่าซื้ออะไรมาบ้างคะ
ไม่รู้
อืม
นี่ อันนี้เป็นถุงสกุช
อ่าเทก่อนเราเอาออกมาเรียงให้เพื่อนๆดูก่อน
อ่า โอ
โอ้
้
โอ้โหอันของ
นี่
เดี๋ยวยัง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 เรียงให้เสร็จก่อน
ของ อันนี้ของหนูนะจะบอกนะ
อ๋อ
เรียงแก๊สแกะออกมาเรียง
อ่ะเรียงก่อนนะเรียงก่อน
เอ้ยมีลูกโดนัทด้วยเหรอ
หยุด
วางเรียงก่อนลูก อืม
นี่
เอ้ยมีลูกกล้วยเหรอ
อย่าพึ่งกายอย่าพึ่ง
มีลูกกล้วย
เรียงแยกประเภทก่อนค่ะ
ส่วนอันนี้ต้มหูของมาม่านะ
แยกประเภทก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกทีละอย่าง
เฮ้ย
น้องเกดแยกสิคะ
ไข่ไดโนเสาร์ของกายเหรอ
โอ้โห
อันนี้เป็นของทั้งหมดที่ มาม่ากับหนูไปซื้อมาที่สำเพ็
อ๋อทำไมเมื่อวานไม่ได้
ง
ปิ๊ง
ไปน้องกายไม่ได้ไปอ่ะ
น้องกายเมื่อวันศุกร์พอดีอาม่ารับกับจากโรงเรียนแล้วก็ไปค้างบ้านอาม่าเลยใช่ไหมก็เลย
ไปค้างบ้านอาม่าใช่ไหม อ๋อ โอเค
อ้าวก็หนูยกไปสองวันก็ต้องนอนกับอาม่านี่
ไป
โอเค โอเค อ่ะ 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 โอเค อ่ะ เราจะเริ่ม เล่าให้ฟังไหมทีละอย่างเลยเนาะ
ใช่
อ่า เริ่มจากอะไรดีคะ
อันนี้
อันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกายติดกระดุมดูสิ
อ้าว
ให้แต่งเสื้อผ้าเองเสื้อเขย่งอยู่อย่างนี้
ติดกระดุมผิดเม็ดเหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยติดอะไปไปอย่างนี้อะไม่เป็นไรละแอนนะ
ไม่ได้ได้แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่า
น้องเกดพูดไปก่อน
อ่า น้องเกดพูดไปก่อน
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
อันแรกอันคืออะไรคะ
สกุชชี่
สกุชชี่เหรอ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ สกุชชี่ รูปอะไรอ่ะ
ขอ
รูป
ฮะ
ให้กิน
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ อ๋อโอเค
แกะแกะพลาสติกออกมาให้เพื่อนๆดูอ่าแล้วก็หมุนให้รอบเลย
เออ มันนิ่ม
ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
ใช่ แต่ยังไม่บอกต้องดูให้จบนะ
เออ โอเค
ถ้า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเกดอาจจะสเปอร์ไม่ใช่สเปอร์เซอร์ไพรส์กลางคลิปท้ายคลิปหรือว่าตอนไหนก็ได้ถ้า
นะ เออ เออ
ใช
ใครดูไม่จบค่ลิปนะก็
อดนะ
ใช
อ่า
อดอด
่
อ่า อ่ะ แกะออกมายังคะ โอ
นี่
อืม
อุ้ยนุ่มนิ่ม
้ เอ่อนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มเหรอ อ๋อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเอาทิชชู่ก่อนไปล้างมือก่อนวิ่งไปล้างมือ
อุ้ย อะไรมีฮัตชิวกลางนี่ด้วยอ่ะ
อ่ะหมอมาพูดก่อน อันนี้นุ่มนิ่มมากคือเป็นสกุชชี่ที่แบบนิ่มมากเลย
อืม มีกลิ่นไหมอ่ะ
นี่
มีกลิ่นมี หน่อย
แต่ว่ามันต้องไปทำอะไรก่อนมันถึงจะหอม
เขาบอกว่าแช่ตู้เย็นแล้วกลิ่นจะออกมา
โอเคอ่ะกายถืออะไรครับอันต่อไป นี่อะไรครับ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เหรอไว้ทำอะไรอ่ะ
มันเป็นสลามแบบเป่า
อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่
ฮะ
มันใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
มีหลอดแล้วก็
อ๋อโอเค
ตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็ข้างในนะป๊าป๊าส่องดูดีๆมันมีตัวไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า โอ้ ตัวดูหรือตัวกินพืชเนี่ย
เป็นสลามเป่าได้ที่มีแบบไดโนเสาร์อยู่ข้าง
เฮ้ยมีหลอก
อ๋อโอเค
เฮ้ยมีตัวมี
นี่
มีหลอดมาด้วย
หลอก
ซื้อมาสองสีอันนี้มีหลอดอยู่ข้างในด้วยแต่
ใช่ไหม
แม่
อืม
แม่แอนว่านะนั่งลงนั่งลง
อืม
แต่แม่แอนว่านะใช้หลอดของเขาไม่โอเคหรอกเพราะมันจุ่มในสลามแล้วไม่รู้ว่าสลามมีอะไรหรือเปล่าถ้าเด็กๆซื้อมามีหลอดอย่างนี้นะคะก็เอาหลอดของตัวเองอันใหม่จิ้มเข้าไปจะดีกว่าไม่งั้นนะเชื้อโรคเข้าปากตายได้เลยนะอืม
อืม โอเคโอเค อ๋อ อ่ะ
อ่าต่อไปอ่ะน้องเกดอธิบายสกุชชี่ทีละอันดีกว่า
อ่ะอ่ะ
โอเคแล้วนี่เป็นไอติม นุ่มนิ่มมาก
เป็นสกุชชี่เหมือนกันเหรอ
ใช่
คือสกุชชี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ
อืม พวกนี้ราคาแพงไหมอ่ะ เขาขายเท่าไหร่เหรอ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ไม่อย่างอันใหญ่เนี่ยหกสิบบาทแต่ถ้าอันเล็กๆก็เนี่ยยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า อ๋อ
แต่อันนี้หกสิบนะเพราะว่ามี
อันนี้แพ็คหนึ่ง
อะไรคะอันนั้นอันนั้นคืออะไรคะ
หก อู้โดนัท
สกุชชี่โดนัทเหมือน
โดนัท
เออแป๊บนึง
กัน
อ๋อ
ขออธิบายอันนี้ก่อน
อ่ายังไง
นี่มันนุ่มนิ่ม
เห็นไหม ลองดูสิว่ามันนุ่มขนาดไหนเนี่ย
อ่า รสอะไรอ่ะลองกินดูดิ
เนี่ยดูสิ
กินไม่
มันนิ่ม
อ้าวเหรอเอาไม่ได้เหรอ
ได้
แล้วมันก็คืนร่างกลับมาเหมือนเดิมอันนี้เป็นไอติมสตรอเบอรี่กับวานิลาใช่
อ๋อ อ๋อ โอเค
อัน
ไหม
เอ๊ะ
นี้ก็คือซากุชิเหมือน
คะ
อ๋อสกุชชี่ลูกอะไรลูกอันนี้
รูปขนมปังมัน
อ๋อ
หนูหยิบมาแต่อันที่มัน
อุ้ยอย่างนี้นะถ้าเราเอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนก็สวยเลยสิใช่ป่ะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ คุณครูไม่ให้เหรอ
ไม่ให้
โอ้โรงเรียนเพื่อนๆให้เปล่าคะ
ให้
นี
อืม่
ต่อไป
อันนี้ก็เป็นอะไร
ขนมปัง
ขนมปังช่วยจำของโดเรมอนเหรอ
ใช่ที่ไหน
อ่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้หม่ามาว่าหน้าตาเหมือน butter cake เอส แอนด์ พี เลยอ่ะ
อ๋อเหรออืม
ใช่ แกะออกมา อู้นะ
มีแต่งหน้าลวดลายด้วยนะ
อ๋อ
มากเลย
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าสกุชชี่เนี่ยที่ไปจับมามีทั้งอันแข็งอันนุ่มคือน้องเกดนะไป
นี่
เลือกมาแต่แบบอันที่แบบนุ่มอะไรเงี้ยมันถนัดมือ
อ๋อหนูชอบนุ่ม
ใช
ใช่
ๆอ๋
่
ค่ะอันแข็งๆก็มีแต่แม่แอนว่ามันไม่โอเค
อ
อันนี้ซากุชิ
ไม่โอเค
เหมือนอยากกินอ่ะ
โดนะ
อ๋ออยากกินอ่ะไหนลองกินดูดิไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามกินอ่า
อันนี้ก็สกุชชี่โดนัทโดนน้องกายกัดแหว่งอย่างละคำเรียบร้อยแล้วเอ้ย
ต้องกายกัดไปแล้วเหรอ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรออ๋อโอเคอ่ะไปไปต่อเลยดีกว่าสกุชชี่เยอะแล้วอ่ะ
เออ ต่อไปต่อไปเร็วๆ
เอออันนี้เป็น กล้วย
เอาอีกเหรอยังสกุชชี่อยู่ต่อไป
นี่นี่มันแปลกตรงที่ตัดเลยดีกว่าเนี่ย
โอเค
ยังไง
แกะเลย
เออ
นี่มันเป็นยังไงรู้ไหมเกส
นี่
ตักก็ที่กล้วย
แบบยื่นใส่หน้ากล้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยืด เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เบาๆสิค้างไว้ <laughs> มีกล้วยโผล่มาด้วย
อ้าว คือตอนแรกมันจะ
ยืดอย่าเพิ่ง
มันจะเป็นกล้วยธรรมดาแต่ถ้าเราบีบเนี่ยมันจะเหมือนกล้วยที่ปอกแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ดูสิ
ไหนดูซิไหนดูขอดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งไหนไหนไหนบีบบีบโชว์อีกทีหนึ่งสิ โอ้โห ตกใจแน่ๆเลยเก๋มากอันนี้อืม
เอ อให้ก่อนด้วยยืด
ให้ไกลน้องให้ไกลถือกล้วย
อ่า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 
อ่ะต่อไปกล้วยอะไรคะเกส
อ่าต่อไปต่อไปอ่า อ่าต่อไปลูกอ่า
เกสคะ ให้น้องถือสิอ่าอ่ะอ่ะ
มา นี่
อันนี้ก็เหมือนกันป่ะ
เอ้ย ไม่เหมือนอันนี้บีบออก บีบออกมาไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตัวยืด
กล้วยยืดเป็นไงนะ
นี่ไง
โอ
ยืด
้ฝึกกล้ามเนื้อมือได้ดีมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ่าให้น้องเล่นมั่งเกตให้น้องเล่นมั่งอ่าไหนกายยืดดูโอ
โอ้ เออ้เออฝึกกำลังเนาะมีประโยชน์
อ๋อโอเคมีออกกำลังกายอ่ะไปอันไปต่อไปดีกว่า
เป็นของเล่นที่มี อันนี้อันนี้ซื้อมาราคาแปดสิบบาทจำราคาได้
น้องเกดนั่งดีๆลูกน้องเกดนั่งดีๆน้องเกดนั่งดีๆอ่ะ
จำราคาได้อ๋อ
สติกเกอร์สไปเดอร์แมน
อันนี้
อ่า
อ่าแล้วก็อะไรคะ
ไม่ใช่สติกเกอร์ tattoo
อ๋อ
อันนี้เป็น
อะไรนะ
โอ้
tattoo นี่ค่ะแทท
ไป
tattoo tattoo แปลว่าอะไรแปลเป็นไทยก่อน
ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแบบ
เป็นรอยสักใช่ไหมแต่ว่าเป็นแค่สติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แอนแยกประเภท tattoo มาให้ tattoo เนี่ยเราซื้อมาทั้งหมดหกอัน
อ๋อมีเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่นี่นะโทมัสเหรอ
นะคะ ใช่ มีแบบ มีแบบชายชายสองอันเป็น
ใช่ใช่
สไปเดอร์แมนกับโทมัสแอนด์เฟรน
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะ
แล้วก็อันหญิงหญิงนะก็จะมีแบบ
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้จีเวลเพชร
อ๋อ
แล้วก็มีโพนี่
หมาโพนี่หมาโพนี่
มีเจ้าหญิงดิสนีย์ต่างๆแล้วก็มี
เออ
My Melody โอ้โหน่ารักทั้งนั้นเลย
โอ้ยสนุกสนานแน่ๆเลย
ราคาเท่าไหร่รู้ไหมไม่แพงด้วยแหละตกแผ่นละยี่สิบบาทเองเวลาเราซื้อส่งอ่ะคือถ้าซื้อปีกแผ่นเดียวแผ่นละสามสิบแต่ถ้าซื้อแบบครึ่งโหลหกแผ่นเนี่ยค่ะก็ตกแผ่นละยี่สิบบาท
เท่าไหร่ อืม อ๋อโอเคอ่ะอันต่อไปลูก
อันนี้ก็อันนี้อะไรคะ
อ่ะเร่งมือเร็วกว่านี้หน่อยนะนี่ไปหลายนาทีมากแล้วนะอ่า
สติกเกอร์ สติกเกอร์
อะไรคะ
เป็นสติกเกอร์นูนๆใช่ไหม
ไข่ขี้
อ่า
คะ
เกียจ
อ
ไข่ขี้เกียจอืมแล้วอันนี้อะไร
ื ม ไข่ขี้เกียจเหรอทำไมอ่ะมันทำไมมันถึงเรียกว่าไข่ขี้เกียจอ่ะ
ก็มันขี้เกียจนอนกินทั้งวัน
ไหนไหนขอดูหน่อยอ๋อ
เนี่ยเป็นรูปไข่แล้วก็เนี่ยมาทำท่านอนขี้เกียจหน้าตามันดูขี้เกียจมากเลยเป็นเป็นตัวใหม่ของซาริโอนะคะ
มัน อ๋อนอน อ๋อ อื ม อ๋อกำลังฮิตเหมือนกันเนาะ
ใช่เพิ่งกำลังฮิตมากในเมืองไทย
อืม โอเค
ใช่แล้ววันนี้
เฮ้ยที่ญี่ปุ่นก็ฮิตตอนนั้นเราไปก็เต็มไปหมดเลยอืม
ใช่ใช่แต่ว่าไทยเพิ่งฮิตไม่นานมากเท่า
ตัวอะไรอ่ะ
อ่า
ตัว
ไหร่
นี่อะไร
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะหนูหยิบมามั่วๆ
อันนี้ตัว
เด็กหญิงเด็กชายของซาริโอป่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักเรียกไม่ถูกอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะข้ามไปอ่ะมีอะไรอีกคะ
ต่อไป อันนี้เป็นอะไรรู้ไหม
ยางลบ
อะไรคะ
คือยางลบน้องเกรซน้องกายหายบ่อยมากบางทีใช้ยังไม่หมดก้อนนะกระเด็นหายหรือไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนหาย
อ๋อ สีดำเหรอ
ก็เลยซื้อมายกแพ็คเลยคืออันนี้มีความพิเศษตรงที่มันลบสะอาดมากเพราะว่ามันเป็นลบได้ถึงดินสอดำ สี่ บี เลย
อ๋อหนึ่ง บี ก็ไม่ค่อยเข้ม
ใช่เอช
สอง บีสาม
บีเอช
บี ไปเรื่อยๆเออ
บีจะอ่อนๆ หนึ่ง บี เข้มหน่อยนึง สอง บี ก็คือเป็นมาตรฐานไปแล้วอะสอง
อืม อันนี้เร็วได้ถึง
สี่ บีก็คือลบอันที่แบบดำปืดๆนะได้ดีเยี่ยมเลย
โอเค โอเคอ่ะ
แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเกส
อ่ะอันต่อไป เอาไว้หนีบ
ไหน โชว์ก่อนโชว์ก่อนอืม
โชว์ก่อนเขาเรียกว่าอะไร
กิบ
คลิปสีดำ
อ่าอันนี้ธรรมดานี่อันนี้อันนี้ไว้ทำอะไร
คลิปสีดำแต่ว่ามันคือของใช้ของน้องเกสอย่างหนึ่งเวลาเกสไปโรงเรียนเกสจะเอาเหน็บเข็มขัดไว้ค่ะ
อ๋อโอเค
ต่อไป
อ่ะ
เบียร์ชินจัง
อันนี้อะไรคะอุ้ยอันนี้น่าสนุกอะอะไรอะ
ใช่อยากกินแล้วอ่ะ
คืออะไรอะ
เบียร์ชินจัง
อธิบายก่อน เบียร์ชินจังนั่นแหละคืออะไรอธิบายก่อน
มันเป็นขนม
เป็นขนมที่เป็นเบียร์ที่กินได้เหรอ
ใช
ใช่
่
เป็นเบียร์ของเด็กๆเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วเด็กๆกินได้เหรอเมาไหมกินเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่มา
เกส
อ๋อ
รู้ได้ไงยังไม่เคยลองเลยเดี๋ยวไว้เราทำรีวิวละเอียดเจาะลึกอีก
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะทำรีวิวทั้งหมดอันนี้เลยเนาะ
ลูกไข่
เกสอัน
อ่ะ
ลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่จริงๆเขา
นี้มันคืออะไร
อะไรคะ
เอาไว้พับดาว
ลูกไก่
อ่าอ่าเอาใหม่อันนี้เอาใหม่อันนี้มันเป็นเอาไว้ทำอะไร
อ่าอ่าไง อันไหน
เอาไว้พับดาว
จริงๆมันเป็นเส้นเส้นสีสีเอาไว้พับดาวแบบนี้ค่ะเห็นไหม
อืม ไหนไหนไหน
เคยไหมพับดาวใส่ขวดโหล
สะท้อนแสงอ่ะเนี่ย
พับดาวใส่ขวดโหลอะค่ะ
ฮะ อ๋อโอเค
เออแทนที่เราจะไม่ต้องแทนที่เราจะไม่ต้องมาตัดกระดาษ
อ่ะแล้วเราไปพับเป็นไหมอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้มันสำเร็จรูปเลย
มาใช่มันก็จะเป็นกระดาษลายน่ารักน่ารักแต่แต่แต่แม่แอนไม่ได้ซื้อมาให้น้องเกดพับดาวนะคะแม่แอนซื้อมาให้น้องเกดตกแต่งใบงานเพราะเวลาบางทีมีการบ้านมาเนี่ยน้องเกดจะต้องเขียนใบงานเองวัตถุประสงค์วาดรูปแต่งรูปเราก็จะเอาอันเนี้ยแปะเป็นกรอบของรูปไปแหละ
อ๋อ อื มโอเคเข้าใจแล้วอ่า
ใช่แต่ถ้ามีเวลาจะมารีวิวพับดาวให้ดูนะคะ
โอเคค่ะอ่า
ต่อไปอะไรคะ
สลามเซ็ตทำสลาม
โอ้ยอันนี้ตื่นเต้นอ่ะอันนี้ตื่นเต้นอ่ะอ่ายังไงยังไง
อันนี้ตื่นเต้นมากอันนี้ได้มาจากร้านไหนคะ
ร้านแวววาว
ร้านแวววาวเนี่ยเคยเคยได้ยินในคลิปไหม
ร้านแวววาว
สลามนี่ของหนู
ไม่เคยเอาจริงๆเดี๋ยวแม่แอนเล่าให้ฟังร้านแวววาวเนี่ยอยู่ห่างจากร้านชวานิดเดียวเองเนาะประมาณ
ใช่
ห้าห้องแถวประมาณนั้นเองแล้วขายของก็จะคล้ายๆกัน
อืม
ใช
ต่าง่กันตรงที่ร้านแวววาวไม่มีของขนมญี่ปุ่นขาย
มันมี ใช่มีแต่สลาม
แต่ มีขายสลามขายอุปกรณ์ตกแต่งสลามแบบนี้แล้วก็จะมีแบบตัวเล็กๆน้อยๆใช่อันนี้อันนี้ก็ไม่
อืมโห อันนี้มีเยอะแยะเลยอ่ะเออ
ใช่
ได้ชุดใหญ่สุดแพงสุดนะคะแต่ว่า
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเกส
สามร้อยห้าสิบ
โอ้โหสามร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอแพงเหมือนกันนะเนี่ยอ่า
แพงเหมือนกันคือชุดเล็กก็มีไงแต่ว่ามันดูเป็น ทำสลามธรรมดาธรรมดาแล้วถ้าเราไปแยกซื้ออุปกรณ์พวกเนี้ยมันก็จะแพงกว่านี้มากๆแม่ก็เลย
สอยเลยอ่า
ตัดใจซื้อเลยอันนี้มาเราจะได้แบบว่าของตกแต่งกุ๊กกิ๊กที่เขาแบ่งขายมาแล้วอ่ะไม่งั้นเวลาเราไปซื้อต้องซื้อทีของตกแต่งทีชุดใหญ่ๆมัน
โอเค
ใช่
ก็เสียดายของเนาะนี่ร้านแวววาวเขาก็มีชื่ออย่างนี้นะคะถ้าใครอยากติดต่อไปซื้อเนี่ยสอบถามได้เลย
เขาบอกว่าไร้สารอันตรายด้วย
อ๋อเป็นสลามไร้สารอันตรายอ่ะต่อไปเกส
อืม
โอ้วันนี้เป็นเก๊ะตรงนี้แบบไว้วางยางลบ พวกยางลบ
พูดดีๆมันคือที่เสียบดินสอปากก่า
ใช
อ๋อมีชั้นวางตรงนี้อ๋อ
ช่อง แล้วอันนี้ก็เป็นเก๊ะเล็กๆเอาไว้ใส่จุกจิกยางลงยางลบกบเหลาดินสออะไรอย่างนี้
โอเค อ๋อเข้าใจแล้วอ่า อ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
โอ้ยกายขยำหัว
กายนี่
อ่ะอันนี้น้องเกดใครทายถูกไหมว่ามันคืออะไร
ลิควิด
Liquid paper ใช่ไหมคะแต่เป็นแบบลากหัวปืดอ่ะไม่ต้องรอแห้งอ่ะเข้าใจไหม
<laughs> ส่วนราดหัวปืดแปลว่าอะไรอ่ะ
คือมันเป็น liquid แห้งที่มีเทปวนๆอยู่
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ป๊าป๊าแบบนี้ป๊าป๊าเคยใช้มันจะ
เฮ้ยเนี่ย เหมือน
ใช่
เป็นแบบ
กันหนูก็เคยใช้หนูเคยเอา
ซื้อที่สำเพ็ง
แถบขาว
ไปเล่น
นะ
เนาะใช่ป่ะ
ราคาส่งอันละยี่สิบเอ็ดบาทส่วนราคาปลีกตั้งสามสิบสองบาทนะแม่แอนก็เลยซื้อมาเลยหกอันยกครึ่งโหลได้ราคาส่ง
อ่า โอเค อ่า
ส่วนอันนี้อันสุดท้ายทะเด
แสดงอุ๊ยอะไรอ่ะ
ตรงหูมามา
ของแม่แอนเอง
อ๋อ
แล้วก็มีอันเนี้ยของหนู
อืมของเกด
อืมเป็นเพชรเพชรสวยงามเนาะโอเค
ใช่แล้ว จะให้แกะดูข้างในให้ทั่วๆนิดนึงอ่ะ
มามาซื้อมาหกอัน
นี่อันนี้เป็นรูปดาวสวยไหมคะ
อ๋ออันนี้เด็กๆใส่ได้ไหมอ่ะ
นี่ก็ลูกดาว ไม่ได้
จริงๆก็ได้แหละถ้าเด็กไม่แพ้ค่ะ
แม่แม่แต่ของหนูอะใส่แบบนี้
อ๋อ กายอย่าเสียงดังอ่ะไง
แต่อันนี้ของหนู
อันนี้ซื้อมาให้น้องเกดน้องเกดชอบสีม่วงชมพูชมพู
โอเค
แล้วก็อันนี้โอ้โหนกฮูกน่ารักมากเลย
อืมนกคู่อืมอ่ะ
อื ม ได้แล้วก็มีแบบว่า ต่างหูเพชรใหญ่ๆหน่อยอ่ะโอเคไป เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วไหนที่เกดบอกจะมีเซอร์ไพรส์เพื่อนๆคะ
ค่ะ นี่ไง
อันนี้ให้ทำอะไรคะ
อันไหนคะ
ให้เพื่อนๆทำอะไรอ่ะ
ให้
หมายถึงอะไรจะจะทำอะไรบอกก่อน
หนูจะ จะแจก
อ๋อจะแจกเหรอโอ้โหอย่างนี้ตื่นเต้นแล้วโอ้โห
ใช่ ใช่ ยาฮ
เจ๊จะแจกเหรอโอ้โห
ู
ที่จะแจกคือ สละเอ่อสกุต
สกุชชี
สกุชชี่รูปโดนัทเหรออ๋อมีหกอันเหรอ
่ รูปโดนัท มีหกอัน
ใช่ก็แจกหกคน
อ่า แจกหกคนเลยเหรอโอ้โห กติกาไงลูกบอกไปเลย
ก็คือคอมเมนต์ด้านล่าง
อ๋อแล้วหนูมาเลือกอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วยังไงคะวันนี้เราจบคลิปการแกะถุงช้อปปิ้งเพลงเรียบร้อย
อ๋อ อ่าแต่ว่าไอไอไอบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวต่ออีกตอนนึงแล้วกันเนาะนะโอเค
ใช่ แล้วฝากถึงเพื่อนๆถ้ารักเกสรักกายชอบเกสชอบกายอย่าลืม
เออ
กด
กด
อย่าลืม
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ๋อ โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย